มันอาจจะมันอาจจะอยากชนะไง
ไม่ชนะสักตาไปละ
<laughs>
จะได้ไป
ถ้ามันไม่ไปอ่ะ
เรื่องของมันดิ
<laughs>
มันดันมามันก็ตายเหี้ยมันก็รู้มัน
เล่นขยันดันด้วย
รู้นะเรียกว่าดันแล้วตายก็เขาดันดันอยู่นั่นนะ
Mission success.
ไอ้เหี้ยเจอเหลี่ยมเจอกูเหลี่ยม
Mission success. Red team win.